ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการก็ยังอยู่กับคัพเค้กแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดี
แล้วถ้าไปอยู่กับคนอื่นล่ะ
ถูกต้อง โดนลักพาตัวไปมองไม่ได้เดี๋ยวนี้อยู่ๆก็โดนลักพาตัวได้ง่ายๆนะจะบอกให้แล้วไปแล้วไม่กลับมานะ
ถูกอุ้มช่องอื่น
โอ้
ถูกอุ้มไปอยู่ช่องนั้นถูกอุ้มไปอยู่ช่องนี้
แต่เราไม่ไปไหนถูกไหม
เราไปไหนไม่ได้
เพราะเราได้กำหนดไปแล้ว
ไม่มีใครซื้อ
เรา มีสิแหมแต่ว่าเราพักดี
เรารักองค์กร หัวเราะแปลว่าอะไร
นั่นแหละเอามาที่เรื่องราวของงานประเพณีดีๆกันบ้างนะคุณผู้ชมจะพาไปเที่ยวกัน
ไปไหน
ขึ้นไปที่ภาคเหนือเลยเจ้า
อยากไปสาดน้ำที่เชียงใหม่
ไปที่ลำปางเจ้าไปลำปางก่อนเจ้าแล้วก็ไปเชียงใหม่
ไปจะได้ ไปเขลางนค
เจ้าจะไปงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปางนะงานจะจัดขึ้นในวันที่
ร
9 เมษายนนี้ถึง 13 เมษายน
เริ่มวันนี้แล้วนะ
ถูกต้องจัดขึ้นที่สวนสาธารณะเขลางนครที่จังหวัดลำปาง
จ้ะ จ้ะ
สลุงเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวล้านนาหมายถึงภาชนะใส่น้ำซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทำด้วยโลหะเงินมีลักษณะเช่นเดียวขันน้ำแล้วก็มีขนาดแตกต่างกันตามความต้องการในการนำไปใช้สอย
ค่ะ
หลวงแปลว่าใหญ่
ใหญ่
สลุงหลวงรวมกันจึงแปลว่าภาชนะใส่น้ำใบใหญ่และนี่คือรายการภาษาไทยเช้านี้สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> นี่ ถ้าไปลำปางเนี่ยนะคุณต้องไปวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคุณก็ไปดูใน เราเรียกถูกไหมเนี่ยที่มันเป็นเรือนไม้ข้างๆกับพระธาตุอะจ้ะแล้วเราไปดูภาพหัวกลับ
อ๋อเค้กยังไม่เคยไปเลยที่นี่
โหเค้กนี่อลังมากวัดพระธาตุลำปางหลวง
เค้กจำได้สมัยเด็กๆเพิงพระนางละครไปถ่ายที่นี่แล้วก็ใฝ่ฝันฉันอยากจะแต่งชุดพระนาง
อ๋อ สวยมากสวยมาก
ฉันอยากจะแต่งชุดพระนางแล้วก็มีนางข้าทาสเดินตามหลัง แต่ยังไม่มีโอกาสไปลำปางเดี๋ยวจะหาโอกาสไปนะฮะ
นี่ป้าจะแนะนำเค้กอย่านั่งเครื่องบินไปลำปางเค้กต้องนั่งรถไฟ
อ๋อ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขลางนครเนี่ยเป็นชุมทางรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ
ครับ
เพราะลำปางเป็นจังหวัดที่ทำไม้จ้ะจะมีไม้สักมีอันนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอย่างเงี้ยเยอะมาก
สลุงหลวงของชาวลำปางทำด้วยเงินนะฮะหนัก38กิโลกรัมหรือประมาณ
นี่
2,533 บาทมีความกว้าง89เซนติเมตรสูง 49เซนแล้วชาวลำปางร่วมกันบริจาคทรัพย์เป็นจำนวนถึง
โอ้
432,398 บาทเพื่อจัดสร้างขึ้นในปี
อืม
2533 นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการจารึกภาษาพื้นเมืองล้านนาอยู่บนขอบด้านนอกของสลุงหลวงด้วยก็มีข้อความว่าสลุงแก่นนี้จากเมืองลำปางแป้งตานไว้ใส่น้ำอบน้ำหอมขมิ้นส้มปล่อยสะสงองค์พระเจ้าแก้วมรกตตอนเต้าเวียงละก่อนในวันปีใหม่เมืองเพื่อค้ำจุนพระศาสนาห่อตึง5ปันษา
เจ้า เจ้ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงตีกองปูจ๋าเจ้าเปิ้ลก็จะตีกองจะเอี้ยล่ะ ตีไปตะเลิดเปิดเปิงอ้าวนี่อู้ไปมั่วๆแล้วเนี่ย
<laughs> ก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะ 9 เมษายนถึง 13 เมษายนนี้ไปสัมผัสกลิ่นไอแห่งความสุขบนถนนทุกสายซึ่งจะเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำของสายน้ำผู้คนนับหมื่นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นหนุ่มสาวชาวลำปางแล้วก็นักท่องเที่ยวมารวมตัวเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานฮะ
แล้วต้อง แล้วไปเที่ยวจังหวัดไหนก็กรุณาแต่งกายให้เข้ากับจังหวัดนั้นๆด้วยนะคะ
จะสวยงามมากยิ่งขึ้น
คุณจะภูมิใจในความเป็นไทยแล้วก็ไปลำปางต้องนั่งรถม้าจ้าเคยนั่งยัง
ครับ เดี๋ยวจะหาว่าไปไม่ถึง
ใช่
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทักทายเพื่อนบ้านของเราหน่อยนะฮะกับรายการข่าวค้นรับอรุณตอนนี้
แล้ววันนี้เขาไปไหนกันเนี่ย
เขาไปปักหลักอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวที่สยามดิสคัฟเวอรี่พักหลังนี้เขาไปที่นี่กันบ่อยมากขึ้น้นะ
โอ เขาบอกว่าคุณผู้ชมไป่ดูกันเนืองแน่นเลยอะ
นี ใช่
อยู่ตรงกลางระหว่างสยามดิสคัฟเวอรี่กับสยาม
ฟ้าจอยพิธีกรใส่ชุดผ้าใหม่ด้วยนะวันนี้
ฮะ ไหนอะนี่เหรออ๋อเหรอ
ใส่ชุดผ้าใหม่ด้วยเดี๋ยวได้ดูเต็มๆในรายการข่าวค้นรับอรุณนะฮะแล้ววันนี้ทั้ง 4ท่านก็จะมาเล่าข่าวในสไตล์ของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มพิธีกรหน้าใหม่ของทางเนชั่นอ่ะใช่และเป็นข่าวที่ครบถ้วนนะฮะ
ตายแล้ว จิจ้าจิจ้าเลย คนรุ่นใหม่ที่มีความ smart นะสำหรับรายการข่าวค้นรับอรุณ
ส่วนคนรุ่นเก่าอย่างพวกเรานี่นะฮะ
เดี๋ยวอ่ะฉันเคยจัดรับอรุณนะ
เอาเหรอ
เมื่อ 14 ปีก่อน
โอเค
เพราะฉะนั้นรุ่นนี้โละ
อันนี้รุ่นแม่รุ่นแม่
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาเป็นรุ่นใหม่ที่ทันสมัยปราดเปรียวเปรี้ยวปรี๊ด
จะเป็นวาไรตี้มากขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีทั้ง่ข่าวครบถ้วนเลยข่าวการเมืองเศรษฐกิจข่าวกีฬาบันเทิงนะฮะติดตามได้เพื่อนบ้านของเราเองข่าวค้นรับอรุณแต่ว่าวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ใช ค่ะ แล้วไปเจอกันใน Facebook ต่อค่ะ
รายการปากตลาด Nation TV ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ